ปั่นให้โลกจำ วันเสาร์ที่ 31 มกราคม 2569 ครับ ยามเช้าครับ หลังส่งยูจิเข้าบ้านเพราะเช้านี้ค่าฝุ่น PM อยู่ระดับปานกลางนะครับ ก็ปั่นจักรยานไปนิมนต์พระใส่บาตรยามเช้ากันนะครับ เมื่อพร้อมก็ let's go นะฮะ ปั่นให้โลกจำ ตำนานจะอยู่ตลอดไปนะครับ ไม่ใช้น้ำมัน ไม่ต้องชาร์จไฟ น้ำแรงล้วนๆ สุดหล่อสายแว้นรถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว จักรยาน Slow Classic จักรยานที่คนไทยผลิตสร้างนะครับ ในปี 2554 นะครับ ราคาในตอนนั้นอยู่ที่ 4,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นไงฮะ โลกจำได้อย่างครับ Slow Classic จักรยานไทยนะครับนะฮะ เดี๋ยวแวะ ถ่ายรูปหล่อๆสักนิดนึงนะฮะ ก่อนที่จะไปนะ เดี๋ยวจับเช็คก่อนนะฮะ ผมเอาของมาครบไหมนะฮะครบแล้วนะครับ เมื่อครบก็ไปต่อครับนะฮะ ขอหล่อๆสักภาพหนึ่งแล้วกันนะฮะทำไมต้องไปเป็นเหมือนใคร แค่เป็นตัวเองในแบบที่ดีกว่าเมื่อวานนะฮะ ไปครับ go go วัดไสมาแค่หน้าปากซอย ชีวิตยังอยู่คือชัยชนะ หาเงินได้คือความสนุกนะครับ ลาภยศตำแหน่งมันก็แค่สิ่งชั่วครู่ชั่วคราวนะครับ สุขภาพดีนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญและยั่งยืนที่สุดนะครับ หายใจเข้าไว้นะครับ มันออกกำลังกายและทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ โดยหลักจากผมป้อมภัสร์พลนะครับนะฮะวันนี้ฝุ่น PM ก็ยังอยู่ในระดับ สีเหลืองออก ส้มอ่อนๆนะครับ 30 กว่าๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ อากาศย่านไซม้าสดชื่นจริงๆนะฮะรอบข้างผมนี่เป็นสวนทุเรียนล้วนๆเลยนะครับ ทุเรียนนนท์ต้องที่ หมู่ 6 ไซม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับหมอนทองกิโลกรัมละ 1,200 ถึง 1,300 นะครับ ถ้าไฮโซหน่อยนะครับ แนะนำก้านยาวจัดไปเลยนะครับ กิโลกรัมละ 5,000 บาทนะครับ ก็ลูกหนึ่งเอาสัก 4 โลไหมครับ 20,000 เอง 20,000 20,000 นะฮะเร็วและแรงแอบแซงทั้งซอยนะครับ ผมก็วาร์ปมานะฮะผ่านก๋วยเตี๋ยวป้าจุกเมื่อครู่นะครับ และขณะนี้เราก็มาถึงที่วัดไซม้าใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วัดไซม้าใต้
สองลูกเลยครับ วันนี้มีปลาหมึกเต่าทองมาฝากด้วยครับ นี
ว้าว
่ ได้ครับ โมมาแล้วครับ ยางเปลี่ยนแล้วโอ้รอไปเดือนหนึ่งยางอะไหล่รุ่นนี้ ครับมีมนต์ด้วยครับ วันนี้มีปลาหมึกเต่าทองด้วยนะครับ สาธุครับ มนต์ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปาจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโสยะถามณิโชติระโสยะถา สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีทิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุครับสาธุครับ ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับครับ สวัสดีครับพี่ชาย อนุโมทนาบุญด้วยนี่เจอประจำมา เตรียมของมาให้น้อน <laughs> ขออนุญาตนะพี่นี่เจ้าผล นี่น้อนนี่น้อนตาเดียว นี่สาธุครับพี่ <laughs> อนุโมทนาบุญครับสวัสดีครับพี่เปียก FC นี่ โอ้โห ผล เอ๊ะผมลืมหยิบอาหารหมามาวันนี้ว่าลืมอะไรลืมหยิบอาหารหมามา ไปละไปละไปละหลวงพี่ไปแล้วหนึ่งรูปนี่รอพี่นันมารับนี่อนุโมทนาบุญด้วยครับ นี่ไปแล้วเห็นไหมสมุนตามเทียบไหวเปล่า ไหวไหมลุกไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมไหวไหมลุกไหวไหมเราอะเราไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมไหวไหมอ่อนแรงแล้วขา <laughs> งนเงียนงนเงียน
หน้าทิ่มเลย
หน้าทิ่มเลยเหรออุ้ยตายมันอายุเยอะแล้วอะ ไหวไหมลูกไหวไหม อ่ะอนุโมทนาบุญด้วยครับพี่ขับปลอดภัยปลอดภัยครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้ว เหลืออยู่4ตัวแล้วหมาวัด <laughs> ตุยไปหลายตัวแล้วไปลมหน่อยตาเดียว นี่ครับมาแล้วครับ FC มาแล้วครับนี่พี่ต้อมเด็กไซม้าใจถึงพึ่งได้มาแล้วนี่ มาแล้วมาแล้วนี่พี่เปียก เด็กวัด
สวัสดีครับ วัดเบญจม
เบญจมบพิตรนี่ชัดเจนถูกแล้วครับวันนี้
บพิตร
<laughs> เอ๊ะงานโรงเรียนวันไหนวันนี้
15ครับ
15นะครับ15 กุมภาพันธ์เรียนเชิญ
กุมภาพันธ์ ครับ
ศิษย์เก่าวัดเบญจมบพิตร ใช่ไหมฮะ
สมาคม
สมาคมศิษย์เก่าวัดเบญจมบพิตรนะครับ
รายงานผลประกอบการ
ประชุมใหญ่ประจำปี
ที่ผ่านมา
สามัญประจำปีเยอะไหมครับคนปีหนึ่งที่
โอ้ยเยอะนะประมาณร้อยกว่าคน
100 กว่าคนโอเคโอเคครับครับ
ครับ
สาธุครับ นิมนต์ครับ ครับ ครับ
อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุครับครับ ขอบคุณครับพี่ <laughs> กด อนุโมทนาบุญด้วยครับ สาธุ
อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒ ปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวัณโณ สุขัง
สาธุครับอนุโมทนาบุญครับพี่ มนครับ นะครับ ครับนี่นะครับอันไหนนี่ครับโอเคครับได้ครับเชิญครับเชิญพี่ครับ สาธุ สาธุ ครับ ครับ สาธุสาธุครับ
อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุครับสาธุครับ สาธุครับอนุโมทนาบุญด้วยครับพี่ชายครับ
ครับเช่นกันครับ
เดี๋ยวจะมีอีกรูปมั้งครับที่เดิน ข้าผู้เป็นตำนานนักปั่นจักรยานไร้เทียมทาน <laughs> สุดหล่อสายแว้นปั่นให้โลกจำไปเป็นลูกศิษย์พระกัน ครับ ปึ๊บมา
ติอายุวัณโณ สุขัง
สาธุครับอนุโมทนาบุญครับ อุ้ยนี่ไงลาบราเดอร์ไอตัวเนี้ยกินอาหารหมาไม่เป็น เนี่ยไอตัวที่หาวเนี่ยมันกินอาหารหมาไม่เป็นมาให้กี่ทีมันกินไม่เป็น มันกินไม่เป็น
ครับ
สวัสดีครับพี่แก๊งสามช่าครับ <laughs> ดีมทีม สวัสดีครับคุณแม่ ตัวเล็กเหรอดีขึ้นแล้วแต่ตอนนี้ฝุ่น PM เลยไม่ได้พามา หลวงพี่นี่ไวมากเลย โอ้โห หวัดดีครับ สวัสดีครับตา อุ้ยไมโลพี่ลืมเอาอาหารหมามา ลืมเอามาให้ไมโลนู้นสะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์นะครับ เราก็มาใกล้สะพานสุดแล้วนี่
มีคนบอกหนุ่มเสียงหล่อ
เหรอครับขอบคุณครับพี่ ไม่เอาละไม่ตอนนั้นมาอยู่จิมั้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สาธุ FC ปั่นปลอดภัยพี่ชายนี่ ป้ายหายหมดเลยนะป้ายคลองไทรคลอง ไม่ป้ายไม่มีเลยเนี่ยป้ายคลองไทรก็หายวัดเพลงครับป้ายชื่อคงอยู่ระหว่างเดี๋ยวมาทาสีใหม่มั้งครับสมัยก่อนนี่พายเรือไปถึงวัดเพลงได้เลยนะเดี๋ยวนี้มีถนนมาตัดผ่าน ประมาณ5 5 5ถนนอย่างเงี้ย5 5 5เส้นนะฮะไปไม่ได้ละมุดไม่ไหว นี่ครับมันไงครับผล <laughs> ไงผล รู้จักกันยังผลไปกลับก็เท่าไหร่ เกือบ4 โลป่ะพี่4 โล 4-5 โลเนาะ ส่งพระเข้าวัดแล้วเข้ากุฏิครับอนุโมทนาบุญด้วยครับพี่ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน เพราะตำแหน่งอยู่ไม่นานครับแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไปสุดหล่อสายแว้นปั่นให้โลกจำนี่รถเราไม่เป็นใครอยู่แล้ว กลับมาที่ท่าน้ำ กลับมาที่วัดไซมาใต้ครับเดี๋ยวไปดู วันนี้คอกันที่ท่าน้ำวัดไซมาใต้นะครับ นี่วิหารหลวงพ่อใหญ่อยู่ด้านหลังนะครับอายุ700 ปีครับมาเที่ยวกันได้นะครับ ต่อไปทางนี้ ปี๊ดปี๊ดเป็นหาดครับ ปั่นให้โลกจำ รถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว ฮึบฟู นี่ วันนี้ฝุ่น PM เริ่มเยอะแล้วครับเห็นขาวโพลนแล้วนะครับนะฮะก็ดูแลตัวเองกันไปนะครับ ฝากพรหลวงพ่อใหญ่ไว้นะครับอย่าเจ็บอย่าจนรวยๆทุกคนทุกท่านนะครับ ไป Morning Call กัน Morning อีกครั้งนะครับ สะพานพระนั่งเกล้านนทบุรีนะครับ เช้าวันเสาร์ที่ 31 มกราคม 2569 นะครับ โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับหายไวนะครับนะฮะตัดกลับมานะครับโรงสีไฟเจเม้งข้าวหงทองนะครับนะฮะ แล้วก็สะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์นะครับ เช้านี้ฝุ่น PM อยู่ระดับปานกลางนะครับเหลืองอ่อนๆนะครับออกไปทางส้ม เหลืองอ่อนๆเหลืองอ่อนๆนะฮะ ยังไม่ส้มยังไม่ส้มมากนะครับ ก็อยู่เป็นเพื่อนใจดูแลกันไปนะครับที่ท่าน้ำวัดไทรม้าใต้นะครับ สวัสดีครับ FC ครับผมป้อมภัสร์พลนะครับสุดหล่อสายแว้นนะครับรับงานเอ็นครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศนะครับ 22 กุมภาพันธ์เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับที่ของสมุทรสาครใช่ไหมครับนะฮะทริปสาครทริปเที่ยวนะครับน่าจะครั้งที่ 2 ประจำปี 2569 นะครับและอาจจะเจอกันวันที่ 1 นะฮะ ที่อะไรนะ เขาชีจันทร์นะฮะชลบุรีนะครับกับนักปั่นจักรยาน200 คนนะครับไอ้ 2,000 คน 2,000 คนนะฮะสาครทิพเที่ยวน่าจะ500 คนนะครับโอเคครับ มีความสุขทุกคนทุกท่านครับไปเติมบุญแล้วเดี๋ยวไปตลาดกันต่อครับ ที่ท่าน้ำวัดไซไม้ใต้สะพานมหาเจษฎาบดินทร์ธรานุสรณ์ก็ ถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกก่อนนะครับแล้วก็เป็นรูประหว่างทางถนนไซม้า
สวัสดีครับศิษย์พี่เดินไปหาอีกเนี่ย <laughs> ยูจิไม่ได้โอ้ยน่ารักแล้วสวยแล้วหล่อแล้ว สวยและหล่อแล้วเราอ่ะ ไม่มาครับแม่ไม่ให้ออกมาครับบอกฝุ่น PM กลัวหมา <laughs> กลัวหมาป่วยเดี๋ยวอีกสักครู่คงดีขึ้นนะ พี่ระวังหน่อยวันนี้ยังดีวันนี้ยังไม่ค่อยเยอะวันนี้ยังเหลืองเหลืองอ่อนๆวันก่อนส้มไอตอนปีใหม่อ่ะส้มจี๊ดเลย100 กว่าไม่มีเตือนเลยใช่ไหม โอเคแข็งแรงแข็งแรงครับพี่ชายครับหายไปครับโอเคครับสวัสดีครับพี่สายหยุดครับ มีเจ้านี้อร่อยน้อง2 กล่องแยกชุดเอาวันนี้เปลี่ยนแพ็กเกจเหรอ <laughs> เดี๋ยวพี่ใส่บาทด้วย2 กล่องแยกชุด จ้ะ นี่ไก่ฉีกอร่อย นี่ที่อร่อยคือตัวนี้คุก หลวงพี่ครับนิมนต์ครับ
สาธุ
บะหมี่เจ้านี้อร่อยครับ
นะสาธุอนุโม
ครับครับ
ทามิ
อนุโมทนาบุญด้วยครับ
ตั้งใจอุทิศส่วนบุญให้ผมรู้ถึงโยมนะ
ครับ ครับ
ทุกๆคนนะ
ครับเชิญครับพี่
อาจจะได้ใครกิน
เชิญครับเชิญครับ เชิญครับ
ได้อยู่
ครับสาธุครับ
สาธุ
สาธุครับ
สาธุ
อนุโมทนาบุญด้วยครับพี่ครับ
ตั้งใจอุทิศส่วนบุญนะ
ครับ ครับ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเทวะเมวะอิโตยินังเตตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังโลมังคิปเบวัจจปิจตุสัพเพปุเรตุสังกปาจตุปะโสยะถามณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุตตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏติอายุวโนสุขังพระลังเจริญพรไม่เจ็บไม่จนครับ
ครับสวัสดีครับครับอนุโมทนาบุญครับ อนุว่าไงเอาพี่เปียกสวัสดีครับเจอ FC พี่เปียกแล้วหลังไวๆนู่นนู่นพี่เปียกไปละ แม่แสงแรกยามเช้าครับวันเสาร์ที่31 มกราคม 2569 ครับฝุ่น PM เพียบ สวย ไม่ได้เอามาฝุ่น PM สาธุครับพ่อพี่บอลพ่อพี่บอลหลวงพี่ครับนิมนต์ครับ บะหมี่อร่อยนะครับหลวงพี่ ครับ
ยะถาวาริวะหาปูราปะริปุเรนติเปตเมวะอิโตสังเกตังสติอิชิตังปัจจุบันสัพเพสังกปาจันโตปนสัพพะสัพพิติสัพพะสังมิตุมาเตโภคโตสุขิปโตสโมสติอายุโนโสสุขะสุขลังสัพพะภะสัพพะสัพพิติโตโตติมหาติมิ
ไม่ได้
สวัสดีครับครับ
พี่แจ๊ดูหน้าคนตัวพี่แจ๊ อย่าไปกินปลาทูตัวนั้นนะหนู
มาครับ <laughs> สวัสดีครับคุณสวย แหม ตำนานนักปั่นจักรยานไร้เทียมทานจะอยู่ตลอดไปนี่ ตำนานนักปั่นจักรยานไร้เทียมทานจะอยู่ตลอดไปปั่นปลอดภัยพี่ชายนี่ อยู่ในคลิปผมแน่นอนชัวร์ ให้โลกจำตำนานนักปั่นจักรยานไร้เทียมทานจะอยู่ตลอดไป สุดหล่อสายแว้นผู้เป็นตำนาน นักปั่นจักรยานไร้เทียมทาน ในจักรยานแห่งนี้ เด็กเรางอนไหมเนี่ยงอนป้าไหม งอนป้าป่ะ งอนไหมป้าไม่ได้พาไปงอนนะดิ สงสารจังเลยฝุ่น PM อดเลยอดเลย ไป
อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์ตัวเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ
31 มกราคม 2569 มีความสุขทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ